สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงครับ วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยามาให้รับชมกันครับ เนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านบนนะครับจะมีอุดอยู่ อุดผงพุทธคุณเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเขาดูยังไงสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าก็คือเป็นพระที่มีอยู่ครับก็เลยนำมารีวิวให้ดูครับดูขอบข้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีเหมือนกับเนี่ยรอย ตรงนี้อาจจะโก่งๆมาหน่อยนะปูดๆเหมือนกับแล้วการเอาไม้แทงเข้ามาเพื่อเอาจะใส่มวลสารอะไรตรงนี้สักอย่างแล้วค่อยอุดนะฮะมันจะเป็นรอยเข้ามา รอยนิ้วมือก็ยังมีอยู่นะครับ รอยเหมือนกับรอยปาด ไม่ถนัดครับ ผมก็เลยดูไม่ค่อย เอ่อรายละเอียดอะไรจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ครับสำหรับรุ่นนี้ครับผม ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันนะครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ อืม มีอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ